เสือปุ๋นบชนนะครับโดนจับนะครับเนื่องจากตลบหลังนะครับไปปล้นเงินค่ายาเสพติดที่สายมาล่อซื้อนะครับสายของตำรวจมาล่อซื้อยานะครับประมาณสิบกิโลถ้าจำไม่ผิดมูลค่าประมาณเก้าล้านบาทนะครับปรากฏว่านะครับเสือปุ๋นตลบหลังแล้วก็ไปปล้นเงินโดยไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเป็นสายล่อซื้อคิดว่านะครับคนมาล่อซื้อไอ้คนนั้นนะครับเป็นพ่อค้ายาเสพติดจริงๆอยากจะซื้อยาไปขายอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ถามว่ามีความผิดอะไรหรือไม่นะครับอันนี้ผมขอตอบแบบสองแง่สองง่ามให้เพื่อนๆไปคิดกันเอาเองครับถ้าสมมติว่าผมนะครับสั่งปืนเถื่อนมาจากออนไลน์แล้วปรากฏว่าเขาไม่ส่งให้นะครับผมไปแจ้งความได้หรือไม่ผมแจ้งความไม่ได้นะครับผมนะครับเล่นพนันออนไลน์ปรากฏว่าเว็บปิดโค้ดผมนะครับผมได้ล้านหนึ่งเขาไม่ยอมจ่ายผมก็แจ้งความไม่ได้อันนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่านะครับคนนั้นนะครับเขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดจริงๆแล้วเราไปเอาตังเขาแบบนี้เขานะครับแจ้งความได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับแต่ตอนหลังนะครับคดีนี้ปรากฏว่านะครับมีการยิงต่อสู้กับตำรวจอะไรด้วยนะครับแบบนี้อาจจะโดนเรื่องการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน